สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกับพี่เวปอีกแล้วนะคะในช่อง web's way นะคะวันนี้นะคะพี่เวปมาตอบคำถามน้องคนหนึ่งที่ถามเข้ามาว่าพี่เวปคะช่วงเนี้ยหนูจะหารายได้เสริมยังไงดีคะวันนี้พี่เวปก็เลยจะมาแบ่งปันแนวคิดวิธีการหารายได้เสริมในแบบฉบับของตัวพี่เวปเองนะคะก่อนอื่นเลยนะคะถ้าพี่เวปอยากหารายได้เสริมพี่เวปจะดูก่อนว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ตรงไหนก็คือหนึ่งเลยเราเป็นพนักงานประจำไหมเรามีรายได้ประจำทุกเดือนไหมถ้าเรามีรายได้ประจำทุกเดือนแล้วเราอยากหารายได้เสริมอันเนี้ยเราอยู่ในกลุ่มนี้ 2เราตกงานแต่ว่าเรามีทุนช่วงไหนที่ตกงานแล้วเรามีทุนพี่เวปก็จะมาอยู่ในนี้แล้วก็3ก็คือตกงานแล้วก็ไม่มีทุนแล้วก็มีหนี้ต้องใช้ก็จะตกอยู่ในกลุ่มที่3พี่จะดูว่าช่วงเวลานั้นตัวพี่เนี่ยอยู่ในโซนไหนก็คือถ้าเป็นช่วงที่มีรายได้ประจำก็จะคิดอะไรที่มันไม่ได้ลึกซึ้งมากนักก็คืออันนี้รู้สึกว่ามันน่าจะขายดีอาจจะลองไปลองทำแบบนั้นซึ่งอันนั้นไม่ดีแต่เดี๋ยวจะพูดในคลิปถัดไป2ก็คือ ตกงานช่วงนั้นไม่มีงานเข้าเลยแต่เรามีเงินเก็บก้อนหนึ่งอันเนี้ยเราจะวางแผนมากขึ้นกว่าอันแรกเพราะรู้สึกว่าอันแรกเราทดลองได้อันที่2เนี่ยเราจะต้องเอาทุนของเราไปลงเพื่อเอาเม็ดเงินกลับมาบ้างต่อทุนอันนี้เป็นการทุนต่อทุนแล้วนะและ3ถ้าสมมติว่าพี่ว่าตอนนั้นตกงานแล้วก็ไม่มีทุนเลยแล้วก็มีภาระหนี้สินพี่ก็ต้องไปสมัครงานพาร์ทไทม์อันเนี้ยเป็นงานใช้แรงงานเป็นหลักแล้วก็คืออะไรก็ได้ให้เขาอะจ่ายเงินให้เราต่อวันมาก่อน เข้าใจปะอันเนี้ยเป็น3 stage ที่พี่แบบมีงั้นเรามาพูดทีละ stage เลยถ้าสมมติว่า stage แรกคือเรามีงานประจำอยู่แล้วเรามีเงินเดือนเรามีรายได้หลักของเรากินข้าวพอกินข้าวพอใช้จ่ายแล้วก็สำหรับพี่นะก็คือช่วงนั้นก็จะค้าขายอย่างอื่นสมัยก่อนทำเสื้อยืดซื้อเสื้อยืดมาขายขายยังไงไปขายตามตลาดนัดบ้างขายใน Facebook ตัวเองบ้างก็คือพี่เอาเงินไปซื้อเสื้อที่ตลาดนัดจตุจักรเลือกลายสวยๆหน่อยที่เราคิดว่าเฮ้ยเพื่อนเราน่าจะสนใจหรือว่าคนที่ตลาดนัดน่าจะสนใจเลือกลายมาแล้วก็ไปขายตามตลาดนัดพอเราไปที่แหล่งขายเสื้อผ้าเราจะได้ของราคาถูกมากำไรต่อตัวประมาณ 10-15 บาทหรือว่า20 บาทอะไรประมาณนี้เพราะว่าไม่ได้ขายแพงมากกลัวขายไม่ออกเรทเสื้อของพี่อะราคามันไม่ได้ต่ำกว่าร้านอื่นนะในตลาดนัดนั้นนะก็คือราคาเราไปแอบไปสำรวจมาราคามันจะไล่ๆกันแต่เพียงแค่ว่าเราเลือกลายที่เฮ้ยลูกค้าเราน่าจะชอบฉะนั้นพี่คือดูว่าลูกค้าพี่เป็นใครอะไรเงี้ยแล้วก็มีทำอะไรอีกอ่ะมีไปช่วยเพื่อนขายขนมก็มีก็คือเหมือนรับขนมของเพื่อนไปขายตลาดนัดอีกนั่นแหละก็คือเราทำงานประจำอ่ะเราก็มีเวลาเป็นแบบรูทีนนะคือเสาร์อาทิตย์เราก็จะไปขายนู่นนี่นั่นพอทำอันนี้มาแล้วก็เพิ่งอ่านล่าสุดอ่านเรื่องเปลี่ยนความชอบให้เป็นเงินพี่มองว่าคนที่อยู่ในโซนเนี้ยหรือว่าในกลุ่มเนี้ยที่มีงานประจำมีรายได้หลักแน่นอนอยู่แล้วอะอ่านเล่มนั้นรู้สึกว่าน่าจะมีเส้นทางที่ชัดเจนกว่าพี่ที่แค่ไปหยิบของมาขายอะมันทำให้พี่มองเห็นอีกหนึ่งเส้นทางของกลุ่มที่1ก็คือลงทุนในตัวเองให้เก่งขึ้นเพื่อสามารถแสดงศักยภาพให้กับเจ้านายหรือว่าที่ทำงานได้มองเห็นเขาอาจจะขึ้นเงินเดือนให้ก็ได้หรือว่าอันนี้จะมองเห็นได้มากที่สุดกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับเซลล์หรือว่าคนที่ทำงานได้เกี่ยวกับค่าคอมมิชชั่นนะสมมุติว่าเราเป็นเซลล์ขายอะไรดีเครื่องใช้ไฟฟ้าสมมุติเราเป็นเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วต่อเดือนอะเราได้เงินเดือนอยู่แล้วเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติเราขายได้เราได้ค่าคอมเท่าไหร่พี่คิดว่าเราสามารถพัฒนาเช่นเราลงเรียนเกี่ยวกับ วิธีการพูดการโน้มน้าวใจการตลาดหรือว่าการเขาเรียกนะ present สินค้าให้มันดีขึ้นอะแล้วเราจากเดิมที่เราขายได้5เครื่องต่อเดือนเงี้ยถ้าสมมติว่าเราไปเรียนพวกนี้มาแล้วเราก็สามารถนำมาขายให้เป็นต่อเดือนเราได้10เครื่องอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าพี่ว่าอีก5เครื่องที่ได้เข้ามาเนี่ยคือรายได้เสริมแล้วนะยิ่งคุณขายได้เยอะคุณก็จะยิ่งได้รายได้มากยิ่งขึ้นพี่มองว่าถ้าปกติแล้วอะเราขายได้5แล้วเราไปโรงเรียนเราขายได้อีก5พี่รู้สึกว่าไอ้5เครื่องนี้ก็คือหนึ่งในรายได้เสริมนะพี่มองว่ารายได้เสริมไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนละอาชีพอะอันนี้สำหรับส่วนตัวของพี่เว็บนะคะคือเราทำอะไรให้มันดีขึ้นอะแล้วเราได้ค่าตอบแทนจากมันมากขึ้นอะพี่ว่ามันก็คือรายได้เสริมของเรานะเข้าใจไหมอันเนี้ยในความคิดของพี่นะมันเป็นแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของที่เพิ่งไปอ่านมาคือลงทุนในสิ่งที่เราชอบเช่นสมมุติตอนนี้พี่มีงานประจำพี่อาจจะชอบ พี่ชอบทำขนมถ้าพี่ชอบทำขนมพี่ก็เอาเงินจากรายได้ประจำส่วนหนึ่งที่พี่เก็บไว้ลงทุนเนี่ยลงทุนในตัวพี่เองไปเรียนคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการทำขนมสมมติทำอะไรบราวนี่พี่ทำบราวนี่แล้วก็เรียนแล้วก็เอาเงินลงทุนมาซื้อของซื้ออะไรเงี้ยแล้วก็เอาเวลาเสาร์อาทิตย์ที่พี่หยุดจากงานประจำไปตั้งร้านที่ตลาดนัดพี่ก็อาจจะได้ค่าขนมเพิ่มมาอีกเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยถ้าพี่ทำอร่อยมากขึ้นเรื่อยๆลูกค้ามากขึ้นเรื่อยๆรายได้พี่อาจจะสูงกว่ารายได้จากงานประจำของพี่ก็ได้แล้วพี่ก็ค่อยเลือกอีกทีนึงว่าพี่อยากจะไปทำขนมหรือพี่ยังอยากจะทำงานประจำอยู่เข้าใจปะอันเนี้ยถ้าใครยังงงๆลองซื้อหนังสือเรื่องเปลี่ยนความชอบให้เป็นเงินก็ได้หรือว่าฟังที่พี่เว็บสรุปไว้ได้เดี๋ยวแนบกราฟไว้ให้นะจ๊ะต่อไปโซนที่2คือโซนที่ช่วงที่พี่ไม่มีงานประจำแต่มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งละคือมันจะเริ่มเครียดนิดนึงเพราะว่ารายได้ที่เคยรับมาประจำทุกเดือนมันไม่มีแล้วเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยถ้าเราใช้เงินตัวนี้หมดไปเราจะหามาจากไหนฉะนั้น แต่เรามีเงินเก็บก้อนหนึ่ง พี่ก็จะเริ่มแบ่งเงินเก็บแล้วว่าโอเคใช้ชีวิตอยู่แบบไม่ต้องประหยัดมากแล้วก็ไม่ฟุ่มเฟือยมากพี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ต่อเดือนแล้วก็ดูอย่างน้อยถ้าค้าขายปกติของพี่นะพี่จะรู้สึกว่าเราจะเห็นผลไม่เห็นผลมันจะอยู่ในระยะ6เดือนฉะนั้นพี่จะมีเงินเก็บประมาณที่ใช้ชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่เดือดร้อนนะ8เดือนถึง10เดือนหรือบางที1ปีเสร็จมันก็จะมีเงินอีกก้อนหนึ่งที่มีเงินทุนก้อนหนึ่งมันอาจจะเดินแนวทางเดียวกับคนที่มีรายได้ประจำก็ได้เพราะว่าเรากันเงินตัวเองให้เป็นรายได้ประจำของเราแล้ว1ปีเราแค่ต้องเอาไปลงทุนในสิ่งที่เราสนใจแล้วก็คิดว่ามันน่าจะหาเงินให้เราได้อันนี้เป็นแค่ความคิดนะแต่สิ่งที่มันต้องคิดให้รอบคอบกว่าตอนที่เรายังมีงานทำนะก็คือหนึ่งเลยเราจะต้องดูว่าเราขายใครคือมันจะเปลี่ยนมุมมองนะจากสมัยก่อนที่มีงานประจำเราอาจจะแค่เอ้ยเราชอบอันนี้แล้วเราไปทำขายเลยแต่พอเรามีเงินทุนจำกัดโดยที่เราไม่สามารถหาเงินได้เพิ่มใช่ไหมเราก็ต้องดูก่อนเลยว่าเราขายให้ใครมันไม่ใช่ขายอะไรก่อนแล้วนะเราขายให้ใครอย่างพี่เนี่ยถ้าตอนไปเดินดูตลาดนัดมันก็จะต้องคิดเยอะหน่อยว่าอะไรที่ยังไม่มี หรือว่าอะไรที่คนชอบกินแล้วมันยังหาไม่ได้สมัยก่อนมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาฮิตชานมไข่มุกเนาะตั้งแต่ร้านที่ยังไม่เยอะเลยอ่ะแบบน้อยมากอ่ะพี่เคยคิดอยากจะเปิดชานมไข่มุกเหมือนซื้อแฟรนไชส์เขามาเปิดนั่นแหละแต่กลายเป็นว่าเงินทุนไม่พอแล้วก็อีก2เดือนถัดมามีร้านอื่นมาตั้งชานมไข่มุกที่ตลาดแล้วก็คือขายดีมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูว่าอะไรที่มันยังไม่มีวิธีการคิดการทำการค้าหรือว่าทำอาชีพเสริมของพี่มันจะไม่ได้คิดแล้วว่าเราจะขายอะไรเราคิดว่าเราขายใคร ใครเป็นคนซื้อของเราอย่างเช่นสมมุติว่าพี่อ่ะอยู่ในกลุ่มคนรักกระต่ายก็คือชอบพี่ตัวพี่ชอบกระต่ายมากพี่เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วพี่ก็มองว่าคนในกลุ่มอ่ะเขาต้องการอะไรกันมันจะมีอยู่ประมาณไม่กี่สิบอย่างหรอกก็คือมีหญ้าอัลฟาฟาใช่ไหมมีบ้านกระต่ายของเล่นกระต่ายชุดกระต่ายหรือว่าตุ๊กตากระต่ายอะไรเงี้ยมันจะมีอยู่ประมาณนี้แล้วก็ดูศักยภาพตัวเองว่าสามารถไปถึงแหล่งอะไรที่เราสามารถนำมาขายได้บ้างแต่เราต้องทำใจนะการค้าขายมันคือเรามีคู่แข่งอยู่แล้วอะเข้าใจไหมมันไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วจะแบบขายได้เลยอะพอพี่รู้แล้วว่าเฮ้ยในกลุ่มอะเขาขาดหญ้าอัลฟาฟากันช่วงนี้อะเราก็ไปดูซิว่าเราอะสามารถซื้อหญ้าอัลฟาฟามาได้ไหมอย่างพี่อะพี่ใกล้สนามหลวง2ใช่ไหมพี่ก็เลยไปดูที่สนามหลวง2เฮ้ยที่สนามหลวง2มีหญ้าอัลฟาฟาเราขออนุญาตเจ้าของร้านถ่ายรูปแล้วก็มาโพสต์ว่าเฮ้ยใครที่ตามหาหญ้าอัลฟาฟาไม่ได้เราหาซื้อให้ได้ในราคาเท่านี้แล้วก็บวกเพิ่มไปนิดหน่อยแล้วก็ค่าส่งถามเขาดูเรายังไม่ต้องซื้อเลยนะเรายังไม่ต้องซื้อของเข้ามาเลยนะแต่เราอะแค่บอกเขาว่าเฮ้ยโอเคมีคนสั่งมาแล้วก็นับออเดอร์มา4-5 คนแล้วก็ไปติดต่อเถ้าแก่แล้วก็มาแพ็คของก็ไปส่งอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งเส้นทางที่พี่อะหามาโดยการเหมือน pre-order ว่าโอเคเรามีอันนี้คุณเอาไหมถ้าคุณเอาชำระเงินมาแล้วเอาเงินจากตรงนี้ไปซื้อกับเถ้าแก่แล้วก็แพ็คของส่งไปรษณีย์อีกทีนึงอันนี้เป็นเส้นทางตอนที่พี่ไม่มีรายได้ประจำแต่มีเงินทุนอันนี้ก็จะพูดลึกๆในคลิปถัดไปแล้วกันแต่อันนี้เป็นหนึ่งในเส้นทางที่บอกว่าถ้าเราตกงานแล้วก็มีเงินเก็บก้อนหนึ่งเราจะลงทุนทำอะไรดีในสไตล์ของพี่ก็คือเป็นกึ่งๆพวกตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังมีปัญหาคนใกล้ตัวเราเขามีปัญหาอะไรเราตอบโจทย์เขาอะเราไม่ได้คิดว่าเราอยากขายอะไรเราคิดแค่ว่าเขาอยากได้อะไรวิธีการคิดมันจะต่างกันนิดนึงแต่สิ่งที่ฝากไว้สำหรับของคนที่อยู่ในกลุ่มที่2นะคะคือเราจะต้องมี limit ของการลงทุนเช่นสมมุติว่าเราลงทุนมา3เดือนแล้วเรายังขายไม่ได้เลยอาจจะต้องเริ่มมองแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับ สิ่งที่เรากำลังขายอยู่มันมีคนอยากได้จริงๆไหมหรือเราแค่คิดว่าเขาอยากได้ถ้ามันยังไม่กระเตื้องแล้วก็เราลงทุนไป ประมาณ ครึ่งหนึ่งของเงินลงทุนแล้วอะให้กลับมาคิดถอยหลังมาก่อนนะเพราะว่าเงินลงทุนเรามีจำกัดอย่างที่บอกนะเราไม่ได้สามารถหาเงินได้เรื่อยๆแล้วให้เราเริ่มมองเส้นทางในการหาเงินอันถัดไปนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเครียดนะกลายเป็นว่าจากมีทุนอยู่ดีๆเราจะตกมาอยู่ที่3เลยคือตกงานไม่มีทุนแล้วก็มีภาระแต่มันมีทางออกอันเนี้ยถ้าสมมติเป็นกลุ่มที่3ทำยังไงดีคะพี่หนูเป็นน้องที่แบบเพิ่งตกงานแล้วก็หนูมีภาระต้องจ่ายหนี้กยศหนูมีภาระที่ต้องชำระค่าเช่าบ้านอะไรเงี้ยพี่อ๊อฟก็คือแนะนำว่าให้หางานที่รับเป็นการใช้แรงงานเช่น ชงกาแฟเป็นร้านตามร้านพวก Amazon เนอะหรือว่าเป็นสมัครพนักงานพาร์ทไทม์เซเว่นก่อนไหมหรือว่าไปสมัครงานตามเป็นผู้ช่วยพ่อครัวอันเนี้ยพี่รู้สึกว่าถ้าเราจำเป็นต้องใช้เงินแล้วอะพี่เข้าใจคำนี้นะว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนแต่อย่าทำงานที่เสี่ยงกับอันตรายตัวเองเช่นหรือว่าเราแบบไม่ถนัดการเป็นช่างไฟเลยเราไปสมัครเป็นแบบช่างไฟเนี่ยพี่ก็ไม่แนะนำนะคะให้ดูความสามารถตัวเองด้วยว่าเราไหวแค่ไหนหรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งก็คือตอนนี้เขามีกลุ่มที่จัดหางานว่างงานหรือว่าหาพาร์ทไทม์เนี่ยก็คือเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นเราก็ได้ดูว่าตรงไหนในละแวกบ้านหรือว่าในละแวกที่เราสามารถเดินทางไปได้รับสมัครงานแล้วก็ลองไปสมัครงานอันนี้คือลองหางานแบบพาร์ทไทม์ดูเพื่อที่ว่าอย่างน้อยเรามีเงินกินข้าวแล้วก็เรามีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านเนาะทำงานพาร์ทไทม์อ่ะเรามีเงินลงทุนปุ๊บเรากระโดดขึ้นมาได้เป็นกลุ่มที่1เลยนะก็คือเรามีงานประจำก็คือเป็นพาร์ทไทม์นี่แหละพาร์ทไทม์ประจำแล้วก็กันเงินไว้ส่วนหนึ่งค่อยๆเก็บเงินไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปลงทุนหรือว่าค่อยๆเก็บเงินเพื่อที่พัฒนาตัวเองจนมีความสามารถในสาขาอะไรบางอย่างที่เขารับแล้วก็กระโดดข้ามไปสมัครงานประจำได้โอเคไหมอันนี้เป็นเส้นทางของพี่แต่ของพี่พี่เลือกข้อ2คือเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะก็คือการทำงานโดยที่เรามีเงินทุนในการใช้ชีวิตแล้วก็มีเงินทุนอีกส่วนหนึ่งไปลงในการซื้อมาขายไปหรือว่ามีหลายๆอาชีพอันนี้พี่เลือกเส้นทางที่2มันแล้วแต่คนเลยชอบและไลฟ์สไตล์แบบไหนอย่างพี่ว่าแบบโชคดีนิดนึงก็คือตัวพี่ไม่ได้มีภาระอะไรไม่ได้มีหนี้ที่ต้องชำระเพิ่มเติมฉะนั้นแค่หาเงินเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็หาเงินมาลงทุนฉะนั้นมันก็เลย ไลฟ์สไตล์มันก็เลยจะต่างกันนิดนึงนะแต่มันไม่มีอันไหนผิดไม่มีอันไหนถูกนะฉะนั้นคลิปนี้พี่ว่าเป็นแค่เส้นทางการหาเงินในสไตล์พี่ว่าถ้าสมมติว่าน้องๆมาถามพี่ว่าแล้วหนูจะหารายได้พิเศษจากไหนลองดูว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มไหนแล้วก็ลองเลือกทำงานตามกลุ่มที่ตัวเองอยู่ดูเพราะว่ามันจะง่ายขึ้นต่อการตัดสินใจนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย